นี่แหละครับคือเจ้าศุภโชค ลูก พ่อปังแปดริ้วแม่รุ้ง โอ้งามครับอีหลีครับพี่น้องครับเบิ้งครับนี่ นะครับสุดยอดครับอีหลี เอายืนยืน ต่อยืนจังหน่อยยืน สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ บุญชัยฟาร์มนะครับบ้านดอนดัง ตำบลดอนดังอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น นะครับแวะมาทางบ้านไอ้มี่พ่อถิน พ่อถินนี่ก็เป็น ปรมาจารย์ของนายฮ้อยนะครับไม่ธรรมดา นะครับเป็นนายฮ้อยที่ อยู่วงการงัววงการควายเนี่ยมากยาวนาน นะครับพอดีก็มีโอกาสแวะมา ฝั่งนี้นะครับมาดู สุดยอดพ่อพันธุ์ควายไทยแท้นะฮะ นะครับมาว่าฮันโดนครับ นะครับสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะไป สัมภาษณ์น้องต่อนะฮะในช่วงนี้ นะครับว่า ไปได้มาตรใสจังใดแบบใด นะครับ มาถึงบุญชัยฟาร์มแล้วนะครับวันนี้ เป็นโอกาสดีครับวันนี้เดี๋ยวมาพ้อกับน้องต่อ กับเจ้าศุภโชคนะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ควายไทยแท้ โอ้บ่ธรรมดาครับ เขาสุดเอาสวัสดีครับน้องต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือ นะครับ
ต่อครับบนใช้ฟาร์มครับ
น้องต่อบุญชัยฟาร์ม
ครับ
นะครับ
ที่ตั้งฟาร์มเฮานะครับเนาะ
อืมเป็นไงน้องต่อ ควายตัวนี้ ได้มาแตะใส
ได้มาจาก ทางชุมพวงครับ
อืม
โคราชครับ
ทางโคราชเนาะ
ครับผม
เป็นส่งสิตื่นจักหน่อย นะครับสุดยอดดีครับเข้าสูตรป่ะครับน้องต่อควายตัวนี้เข้าสูตรป่ะ
ครับขอสูตรครับ
เข้าสูตรเนาะ
ตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มจำครับ
โอ้ยเบิ่งดูครับ สุดยอดเลย นะครับควายตัวนี้
เลี้ยงฮอดสามตัวมัน
อ่ะไม่ต้องถามราคา
ครับ
นะครับเอามาแล้วน้องต่อเป็นยังไงบ้านี่ เอามาแล้วช่วงนี้
ครับ
ได้ทับประจำป่ะครับทับเรื่อยป่ะได้ทับดูป่ะ
ครับ ไปผสมจริงครับ
ผสมจริง
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเนาะ
สองสองตัวเลย
เดือนหนึ่งตกอยู่ประมาณเท่าไหร่น้องต่อช่วงนี้ เดือนหนึ่งประมาณ
เดือนหนึ่งอายุ เจ็ดแม่เลยนะครับ
ประมาณเจ็ดแม่เนาะ
มาเดือนเดียวเอามาเดือนกว่า
เดือนกว่า
ไปหาแม่
โอ้ได้หาแม่เพราะว่าช่วงนี้เพิ่งเอามา
ครับ
บ่ทันได้โดน นะครับ
ตัวใหญ่
และน้องต่อก็ เดี๋ยวลงโฆษณานํนะครับเนาะ
ครับ
ลงโฆษณาทั้งเป็นเอ็มร้อยห้าจุดสองห้าไม่เกิด
ตกกิน
เป็น
เรียกกัด
ครับที่
สี่ตัวเนาะของตัวใหญ่ขาว
นี่แหละครับคือเจ้าศุภโชค ลูก พ่อปังแปดริ้วแม่รุ้ง โอ้งามครับอีหลีครับพี่น้องครับเบิ้งครับนี่ นะครับสุดยอดครับอีหลี นะครับ คือ การบริการนะครับน้องต่อ
เอ่อ
บริการ ในส่วนของการบริการ
สิบสิบโลเขาบ่คิดค่าน้ำมันนะครับเนาะพันห้าแต่ถ้าสิบกิโลขึ้นไปก็ขอคิดค่าน้ำมันนิดหน่อยครับ
อืมก็ถือว่าโอเค
ครับ
ถือว่า เพราะว่าการเดินทางกันเลยสิบกิโลมันก็ส่งสินั่นจักหน่อย
แม่น
นะครับเพราะว่าช่วงนี้ค่าน้ำมันน้ำมันก็ค่อนข้างจะแพง ก็บ่เป็นหยังครับก็ นะครับเอาให้น้องต่อฝากจักหน่อยหนึ่ง นะครับฝากไปถึง แฟนๆทั้ง ผู้ที่ อ่ามัก ควายงามเนี่ย ฝากคนจักหน่อยครับน้องต่อ
ครับ ก็ ฝากซุปเปอร์โชคด้วยนะครับ เปิดผสมจริงพันหาครับ มีใบให้พร้อมครับ รับประกันสามรอบครับ
อืม
สิบกิโลนี่เขาบ่คิดค่าน้ำมันครับ
อืม
ครับ
สิบกิโลคือบ่คิดค่าน้ำมัน เพิ่นสิดิ้นจักหน่อยอยู่ครับเพราะมันช่วงนี้มัน ค่อนข้างจะแดดจักหน่อยมื้อนี้มากัคือมาฮอดกัมาหาน้องต่อครับแม่มี่พอกินเลย นะครับโอ้คักอีหลีครับสูง ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับน้องต่อเนี่ย
ร้อย ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ดเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นในหอด
ร้อยห้าสิบห้า
เพราะว่าจะสิท่านในเขาสามปีแล้วครับ
ถ้าเกิดสามปีได้น้องต่อ
ผมสิ ได้อยู่แล้วครับสิเฉียดร้อยหก
เจ็ดร้อยหกเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าบ่ธรรมดา เอาท้ายที่สุด นะครับขอบคุณน้องต่อหลายๆนะครับที่
ครับ
เสียสละเวลา ให้กับทีมงานดีเจอิสระ channel ได้มาถ่ายทำ นะครับเดี๋ยวก็สิไปถ่ายทอด ให้ นะครับผู้ที่มัก ควายพอพันธุ์ นะครับก็ฝาก นะครับทุกท่านนะครับเด้อผู้ที่มีแม่พันธุ์อยากจะได้ เจ้าซุปเปอร์โชคไปผสมพันธุ์ นะครับคือผสมจริงนะครับนี่ นะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ฝากกันได้ครับครับ
สามเทื่อครับ
อ๋อรับประกันสามครั้งนะครับเนาะมีใบให้พร้อม นะครับครบเลยบ่ธรรมดา นะครับขอบคุณน้องต่อด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ